อ่านี่ก็เริ่มอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่สอง ที่เราจะปลูกไว้ นะครับ เป็นต้น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ได้จาก คุณเศรษฐวุฒิวุฒิวงศ์นะครับ หรือว่านักค่าย ของหมู่ที่สี่ห้วยเขากำนี่นะครับ ได้อนุโมทนา นำ
อ๋อพวกมะพร้าวนี่ไม่ต้องยก
มะพร้าวตรงนี้นะครับ มาถวายปลูกไว้นะครับ
แล้วมันต้องหันทางไหนไหม อีกไหมเนี่ย
ในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เราก็มาปลูกไว้ วันนี้ก็มีคณะศรัทธา สี่คนด้วยกันนะครับ ได้มาทำบุญวันนี้ นำ ผลไม้มาปลูกนะครับ ก็มีแม่สี เวียงลอเจนจิราแข่งขัน สนชัยวงใหญ่นะครับ พระอาจารย์ก็ นำลูกศิษย์ลูกหาปลูก ไปด้วยนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่เรานำมาปลูกไว้ และเราก็ตั้งใจไว้ว่าเราก็จะ เริ่มปลูกในช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ เดี๋ยวจะบอกคณะศรัทธาพี่น้อง นะครับ ที่สนใจในเรื่องของการที่จะปลูกต้นไม้เรื่องของทำบุญก็ มีโอกาสนะครับ ก็นำ ต้นไม้มาปลูกได้นะครับ แล้วก็หลังจากประมาณสักเดือนสองเดือนปีหนึ่งปีสองปี เรามาก็ยังเห็นนะครับ เป็นที่ระลึกให้กับพวกเราไว้นะครับ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยนะครับก็เรียกว่าฐานะบารมี อุปมะบารมี แล้วก็ ฐานะปรมัตถบารมีนี่แหละครับ มันเป็นมันเป็นมันเป็นความภาคภูมิใจ นะครับ ที่เราเนี่ยได้มาทำบุญด้วยได้ปลูกต้นไม้ด้วย นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกออกผล เราสามารถที่จะนำดอกออกผลตัวนี้นะครับ ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องได้นะครับสำหรับวันนี้กระผมบรรจง วงศ์ณรงค์ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
มีอะไรอีก ยังไหมเนี่ย